อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นวิดีโอ
ก็เริ่มแรกเลยนะครับ ก็หันเครื่องมาเปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อนเลย เปิดเลยครับ
นี่
ครับผม อ่าพอเปิดสวิตช์เสร็จแล้วก็มาที่หน้าปัด หน้าปัด ตรงนี้จะตรงนี้มันเหมือนกันแล้วมันจะเป็นภาษาไทย อันนี้มันจะเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนเนาะ
อืม
แต่ว่าเราจะเริ่มต้นเราก็กดตรงตัวนี้ก่อนเลยสตาร์ทกดเลยครับ
อืม
กดเพื่อสตาร์ทมันก็จะให้เลือกว่าทำอะไรบ้าง มีทำสีทำดัดทำพวกมือ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่แป๊บ
พวก scrub อะไรเงี้ย
เดี๋ยว
มันก็จะ
เขาอัดวิดีโออยู่อย่าพูด
มันก็จะ fix เวลาไว้ให้นะฮะ
อืม
อย่างสีก็สิบห้านาทีอย่างเงี้ย พี่กดสีเลยก็ได้แต่ว่าพี่ก็มาเลือก
อืม
อุณหภูมิลดเพิ่มเอาตรงนี้
อืมอืม
ครับ เพิ่มก็ได้บวกก็ได้
ไอตัวนี้คือมันให้ความร้อนไหมหรือว่าให้เป็นเวลา
ไม่อันนี้เป็นเวลาครับ
อ๋อ เป็นเวลา
เป็นเวลา
สิบนาทีสิบห้านาที
สมมติว่าสิบนาทีเนี่ย เราสิบนาที อันนี้ก็คือควัน
อ๋อ
เรากดไปเลย
อ๋อเขามีภาษาไทยกับภาษาให้ด้วยอ่า
ใช่มีภาษาไทยบอกเนี่ย
อ่า
พี่ก็กดเลยควันสูงสุดไปเลย
อ๋อ
แล้วก็อันอันนี้ก็คืออุณหภูมิ พี่ก็กดไปนี่
อ่า
ประมาณนี้ก็ได้พอ แล้วพี่ก็มากด
อุณหภูมิเอาแค่สิบเหรอคะ
ไม่ฮะ อันเนี้ยคือเวลา
อืมอุณหภูมิก็คือขีดพวกนี้
ครับผมขีดตรงนี้
อ่า เธอจะเอาอ่อนเอาแรงอะไรเงี้
สูงสุด
ใช่ครับผมพอพี่ตั้งอันนี้ทั้งหมดเสร็จแล้วพี่ก็มากดตัวนี้
ยอ่ามันขึ้นอยู่ตรงนี้ อ๋อ เราก็มากดตัวนี้เปิด
ครับกดเลยครับ
สตาร์ท
อ่า อย่างนี้ไอ้และไอ้พวกนี้อะไรนะสี อันนี้
สี
อันนี้
คือมันจะ fix เวลาไว้ให้ว่าสมมติว่าสีสิบห้านาที
อ่า
ดัด
อ่า
ดัดก็ประมาณสิบนาทีอย่างเงี้ย
อ่าลองกดนะ อ่า
ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเพราะว่าพี่กดไปแล้ว
อ้าวเหรอ อ๋อ
กดสตาร์ททุกครั้งพี่จะต้องกดสตาร์ทก่อน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ต้องกดเลือกนี่ก่อนแล้วค่อยมากดสตาร์ท
อันดับแรกกดนี้ก่อนเลย
ใช่ กดเสร็จแล้วก็มาเลือกเวลา
กดนี้กดเปิดก่อน แล้วก็มาเลือกโหมด
แล้วก็มาเลือกว่าจะจะโหมดเอาอะไร
ครับ เลือกโหมด
อันนี้สี อันนี้
ดัด
ก็นี่ไงมันก็มี
ดาด อ่า
ครับผม
บอกอยู่แล้วนะ color เนี่ย
แล้วก็อันนี้
ครับ อันนี้พวกมือพวกอะไรพวกเนี้ยสปา
อืมเนี่ยมันมีภาษาไทยอยู่เนี่ยดา
อ่าบำรุง
แต่ส่วนมากไม่ได้ใช้อะไรหรอกพี่กดแค่
อ่าอ่า
color แล้วก็มาเลือกเวลาเอา
อ๋อ
อ่า แล้วก็เวลาปิดแล้วเราปิดตรงนี้ก่อนไหมหรือว่า
แล้วมันเวลามันหมดไปเอง
มันจะดับเอง
เวลามันหมด
อ๋อมันก็จะดับของมันไปเอง
ครับพอมันถึงเวลาศูนย์แล้วมันก็ดังปี๊บปี๊บปี๊บมันก็ตัดของมันเอง
อ๋อ แล้วก็พอตัดเสร็จปุ๊บเราต้องปิดสวิตช์ไหม
แล้วก็มา ก็มาปิดสวิตช์ตรงนี้ครับมาปิดสวิตช์ตรงนี้
อ่า อ่า
นะ
อ่า
หมวก
แต่พี่ต้องอันนี้พี่ต้องตัดปิดตรงนี้ก่อนนะ สมมุติว่าพี่จะดับอ่า
อ่าเหรอก็เมื่อกี้พี่บอกว่า
ถ้าไม่หมดเวลาไง
ถ้าไม่พี่พี่อยากพอแล้ว
อ๋อ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอยากพอแล้วอาจ
อ่ะ
อ่า
จะปิด
กด
พอแล้วก็ปิดนี้
ตรงนี้
stop
นี่
อ่ะเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวควันก็หาย
เดี๋ยวมันก็จะหยุด
อ๋อ อ่าแล้วเวลาเวลาหมวกพี่ยังไม่ได้
ครับ
ไอ้นี่ภาษาที่เรื่องหมวก
แล้วก็ปิด
อันนี้หมวกใช่ไหม
ครับ พี่ก็คุมให้ลูกค้าก่อน
อันนี้คุม
คุมให้ลูก
หนูเล็กเอาหัวมาสิอ่า
เนี่ยพี่ก็คุมให้ลูกค้าก่อนพอคุมให้ลูกค้าเสร็จพี่ก็ถึงเอาอันนี้มาเสียบนี่
อันนี้ อ่านั่งดิเอาหมวกใส่ อ่าขอหุ้มหมวกใส่หัวไอ้คนนี้ดิ อ่า เวลาเราจะ
อ๋อต้องปรุงหมวกก่อน
ครับ
อ่า
ก็ทำทรีทเมนต์เสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ
ด้านเนี้ยเราก็โยกได้ดึงได้อ่า
ดึงได้
ได้ครับ
อ่า
ยาวเลย
อ่าเราจะดึงยาวแค่ไหนก็ได้
ใส่ไปเลย
ใช่ค่ะ
ปึ๊บเนี่ยใส่ไปปุ๊บ
อ่า
พี่ไม่ต้อง
ไม่ต้องไปเลยอ่าอ่า
รูดซิปก็ได้ แล้วพี่ก็เอาตัวนี้มาสวมสวมตรงนี้
อ่า อ่า
ปึ๊บจบ
อ่า
ครับผม
แล้วก็เปิดปกติ
แล้วก็เปิดปกติแล้วก็ไอตัวน้ำนี่เวลาเราจะเอาเข้าเอาออกอ่าเราเติมตรงไหนจ๊ะ
ครับผม น้ำเติมตรงนี้ เวลานั้นพี่เปิดตรงนี้ออกมา
ต้องเปิดตรงนี้เหรอ
ครับผมเปิดตรงนี้แล้วก็พี่ก็ดึงป๊อกขึ้นมา
แต่นี้น้ำมันเต็ม
ดึงได้ไหมทำเลยนะ
นี่ดึงตอนนี้ผมเติมน้ำมาให้แล้ว
อ่า
น้ำจะต้องเติมประมาณนี้ถ้ามันแห้งไม่ต้องเติมเต็มนะครับ
แล้ว
เติมแค่นี้นะครับ
อ๋อ ให้ลดลดลงมา
ครึ่ง
ครับผม
ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
หนึ่งประมาณครึ่ง
ครับประมาณเนี้ย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าแล้วตัว
เสร็จแล้วพี่ก็ใส่ลงไปในลายเนี่ยไอ้ข้างล่างไม่ต้องเติมแล้วแล้วก็นี้เสร็จปึ๊บพอแล้วก็อันนี้มาปิด
แล้วเวลาปิด
ก็ปิดก็เหมือนเดิมเนี่ย
มันจะปิดยากไหมเนี่ย
ไม่ครับลงไปของมันนี่
อ๋อโอเค
หมวกจะใช้ก็ไม่ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ส่วนมากบางคนเขาก็จะทำพิธี.